สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คือวันที่ 5 กุมภานะคะเพื่อนๆหลังจากเมื่อวานเนาะก็พายุหิมะนะคะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะตอนนี้คือตอนเที่ยงนะคะเพื่อนๆ เวลาเที่ยงนะคะก็จะเห็นแสงอาทิตย์อยู่ประมาณนี้นะคะ จาก เขาเรียกว่ายังไง ไม่ดวงอาทิตย์จะไม่ได้ขึ้นสูงเหมือนบ้านเรานะตอนเที่ยงนะคะ ก็จะอยู่ประมาณขอบขอบฟ้านะคะเพื่อนๆ บ้านเมืองมาชมบ้านเมืองหิมะนะคะ อันนี้คือถนนนะคะถนนรถยนต์นะคะ ก็จะที่นี่ก็เขาก็จะเดินแล้วก็ขี่จักรยานกันมากกว่านะคะจะไม่ค่อยได้มี นั่งรถยนต์สักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆอ่ะรถมาแล้วนะคะ เราก็จะไม่ถ่ายนะคะรถยนต์ ส่วนนี้คือ ถนนคนเดินนะคะ เห็นนกบินไหมคะ มาชมแสงอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ มาชมต้นไม้ต้นนี้ สีผิวสวยจังเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ผิวต้นไม้ สวยสวยค่ะ ออกแดงๆทองๆนะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะ บ้านเมืองที่นี่นะคะเพื่อนๆ แสงอาทิตย์ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ จานิดว่าจานิดจะเดินไปทางลัดนะคะไม่รู้จะไปได้ไหม ทางนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นทางสำหรับ เขา ขี่สกีไปนะคะตรงนี้ ตะวันจะตกดินแล้วนะคะบ่ายโมงนะคะเพื่อนๆบ่ายโมงก็ ตะวันก็จะลาลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ บ่ายสองนี่ก็เริ่มมืดแล้ว มาดูเส้นทางนะคะเห็นที่เดินเดินมานะคะเพื่อน เดินชมถนนหนทางนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยหิมะแบบนี้นะคะเห็น รถแวบๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แต่วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะเพื่อน คลิปนี้จะไม่มีดนตรีนะคะ ก็จะเป็นคลิปแบบสดๆไปเลยนะคะเพื่อน เดินชมบ้านเมืองนะคะ บ้านเมืองที่นี่ความหนาวความเย็นนะคะชมหิมะ ถนนสีขาวนะคะ มาชมถนนหนทางนะคะเพื่อนๆ นกน้อยกินอาหารนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ต้นนั้นนะคะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ แต่กิ่งก้านสาขาสวยเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะต้นเนี้ย ยังคิดว่ามันสวยดีนะคะ อันนี้คือถนนใหญ่นะคะเพื่อน ก็จะมีรถเมล์นะ ก็จะไม่ถ่ายให้ติดนะคะเพื่อน แวบๆ อย่างนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินนะคะ 8 กิโลเมตรนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้มันเหลือประมาณสัก 8 นาที นะคะ ก็ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะให้ ดูหิมะนะคะ กวาดมา ตรงนี้ ทางเข้าบ้านนะคะ หิมะก็ท่วมนะคะเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ นั่นคือสวนผักยายนิดนะคะเพื่อนๆ